เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกบาสิกาแก้วนอนทุกคน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ปรับท่านั่งให้ถูกส่วนกันนะจ๊ะ ในทุกๆครั้งที่ เราจะนั่งเจริญสมาธิภาวนา ให้ใช้เวลาตรงนี้สัก1 หรือ 2 นาที ในการปรับร่างกายให้ผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย นั่งให้ถูกส่วนนะจ๊ะ แล้วก็หลับตาพิมพลิม นั่งหน้ายิ้มยิ้มให้มันสบายสบาย เปลือกตาก็อย่าให้ถึงกับปิดสนิท เหมือนเราปลือตานิดนิด พอแสงลอดได้ หรือระดับขนตาชนกันอย่างนั้นนะจ๊ะ ต้องปลือตานิดนิด จะช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าผ่อนคลาย ทุกส่วนร่างกายก็ปล่อย ผ่อนคลายตามไปด้วย และใจที่จะไปเพ่งไปจ้องไปเล็ง ไปกดไปบังคับที่ศูนย์กลางกายมันก็จะได้หมดไป เพราะฉะนั้นอย่า มองข้ามอย่าดูเบาตรงนี้นะลูกนะ ในการหลับตาเนี่ย ถ้าหลับตาเป็น เราก็จะเห็นภาพภายในได้อย่างง่ายๆสบายๆนี่สำคัญนะลูกนะ สำคัญนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใช้เวลาตรงเนี้ย 1-2 นาทีเนี่ยปรับ ตรงนี้เนี่ย ปรับการหลับตา ปรับร่างกายปรับท่านั่ง ให้ถูกส่วนพอเหมาะพอดี ให้มันสบายสบายจริงๆนะจ๊ะ ตรงเนี้ยนิดหนึ่ง พอเราทำตรงนี้เป็นแล้วเนี่ย การ รวมใจหรือนำใจกลับเข้าไปสู่ภายในมันจะง่าย มันจะไม่มีกดลูกในตาไปดูในกลางท้อง ใจไม่มีลุ้นไม่มีเร่งไม่มีเพ่งไม่มีจ้อง เพราะมันจะผ่อนคลายตั้งแต่เบื้องต้น นี่สำคัญจ้ะ และหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆบรรจง วางน้ำหนักของใจ ให้แตะแผ่วๆเบาๆไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เหมือนปุยนุ่นที่ ลอยไปในอากาศ ค่อยๆบรรจง หล่นลงไปแตะสัมผัส ผิวน้ำเนี่ยอย่างนุ่มๆโดยไม่ทำให้น้ำกระเพื่อม ใจของเราก็เช่นเดียวกันนะลูกนะ ตั้งแต่แผ่วๆเบาๆสบายๆ ไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แต่ก็อย่าไปกังวลจนเกินไปว่า มันจะตรง ศูนย์กลางกายฐานที่7เป๊ะเลยไหม หรือเหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือเป๊ะเลยไหม ก็ไม่ต้องถึงกับ กังวลขนาดนั้นนะจ๊ะ เอาแค่ว่าประมาณเอาว่า อยู่ในบริเวณแถวกลางท้อง ในตำแหน่งที่เรามั่นใจว่านี้แหละ คือศูนย์กลางกายฐานที่7เพราะฐานที่7จะเห็นได้จริงๆต่อเมื่อใจหยุดนิ่ง ได้สนิทนิ่งแน่นอย่างนุ่มนวลนั่นแหละ จึงจะเห็นได้ แต่ตอนนี้เราก็ประมาณเอาก่อนว่าอยู่ในบริเวณ แถวกลางท้องนะจ๊ะ และการกำหนดบริกรรมนิมิต หรือ ภาพทางใจ ภายใน ก็ให้เรานึกง่ายๆเหมือนเรานึกถึงภาพ ดอกบัว ดอกกุหลาบ น้ำค้างที่ปลายยอดหญ้า หรือก้อนน้ำแข็งใสๆ ซึ่งเราก็เคยเห็นมาด้วยกันทั้งสิ้น เราก็นึก ภาพภายใน เหมือนอย่างนั้นนะจ๊ะ เหมือนอย่างนั้นแหละ แต่ว่านึกเป็น ก้อนน้ำแข็งใสๆกลมครอบตัวเหมือนดวงแก้ว แต่ว่าใส บริสุทธิ์ เหมือนกระจกบ้าง เหมือนน้ำแข็งบ้าง เหมือนเพชรใสๆบ้าง เราคุ้นเคยอย่างไหนเราก็ นึกอย่างนั้นนะจ๊ะ เพราะวัตถุประสงค์เราต้องการให้ใจกลับมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ ที่ฐานที่7เป็นที่สิงสถิตของพระรัตนตรัย ของพระธรรมกายและในตัวของเรา ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของพวกเราทั้งหลายเนี่ย จะเป็นตำแหน่งเดียว กับที่พระสัมมา สัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ที่ท่านนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งและก็นิ่งอย่างเดียว ทิ้งทั้งสมบัติราชสมบัติ ในกรุงกบิลพัส ทิ้งความสะดวกสบาย ที่อยู่ที่ปราสาทสามฤดู ทิ้งโลกภายนอก ปลีกวิเวก ไปจะแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ เมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วเนี่ย โดยธรรมชาติของใจ ก็จะกลับเข้าไปสู่ภายใน สู่ที่ตั้งดังเดิมตรงศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่าน บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ที่ตรงนี้ทุกพระองค์ ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว ลูกปฏิกาแก้วนออ่อนทุกคนเป็นผู้มีบุญมาก ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา ได้โอกาสตัวเองมาบวชเป็นอุบาสิกาแก้วนออ่อน ปลีกวิเวกมาบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี และก็มาฝึกใจให้หยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย ถือว่า มีบุญมากๆนะจ๊ะ ถ้าลูกอุบาสิกาแก้วนออ่อนทุกๆคน ใจหยุดนิ่งได้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วก็ เข้าถึง ดวงธรรมภายใน เข้าถึงความสุขภายใน ที่ไม่มีสุขใดมาเปรียบเทียบได้ เข้าถึงความบริสุทธิ์ภายใน ที่ใจเกลี้ยงเกลา ที่ทำให้เรารู้สึก มีความรักและปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างแท้จริง เมื่อใจเรากลับมาอยู่ตรงนี้เข้าถึงอย่างนี้ และเข้าถึง พระธรรมกายในตัวแล้วเนี่ย เมื่อ เรา จะไปชักชวนใครก็ตามเนี่ย ชาวโลกทั้งหลายก็ตาม ให้มาปฏิบัติธรรมอย่างเรามามีประสบการณ์ภายในอย่างเราเนี่ย คำพูดของเราก็จะมีน้ำหนัก เพราะเราได้พิสูจน์แล้ว ว่าพระธรรมกายในตัวมีจริงดีจริง เข้าถึงได้จริงและเราได้เข้าถึงแล้ว เมื่อเราพูดอย่างนี้เนี่ยถ้อยคำของเราก็จะมีพลัง ใครได้ยินได้ฟังก็อยากจะทำตามเรา มีแรงบันดาลใจอยากจะทำตามเรา ลูกบาสิกาแก้วก็ลองนึกต่อไปนะจ๊ะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น กับทุกๆคนที่เข้าใกล้เรา กับหมู่ญาติของเขา กับเพื่อนร่วมโลก ความสว่างไสวความสุขความเบิกบานก็จะมาเกิดขึ้นกับทุกๆคน ทุกคนก็จะมีที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เพราะฉะนั้นถ้าลูกบาสิกาแก้ว ทุกคนเนี่ย สว่าง ชาวโลกก็จะสว่างด้วย นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะลูกนะ เพราะฉะนั้นการให้โอกาสตัวของเรา ได้เข้ามา บวชกันในคราวนี้ และก็หลายๆท่านมีประสบการณ์ภายใน เป็นเครื่องยืนยันในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ หรืออย่างน้อยว่า มีพระในตัว มาบวชในคราวนี้ก็สมปรารถนา บุญนี้ก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราและถึงแก่บิดามารดา หมู่ญาติสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ของการบวชอุบาสิกา ช่วงสั้นนี้นะจ๊ะเพราะเรามีเวลาจำกัด เนื่องจากว่า เรามีภารกิจ มาก ในทางโลก ให้โอกาสตัวเองมาบวชได้ขนาดนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย บุญนี้ก็จะบังเกิดขึ้น กับตัวเราแล้วก็สมาชิกทุกคน ภายในครอบครัวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะได้ประกอบพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อเป็นเครื่องยืนยัน กับตัวเราเอง กับพระรัตนตรัยว่าเราเป็นชาวพุทธ ก็ให้ลูกทุกคน ตั้งใจ ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้า ฝึกใจให้หยุดให้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ